ไหนเต้นเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อย <laughs> ผมมาดูจินตนาการของเด็กน้อยนะครับผม นี่ดูครับ วันนี้หนูจะทำอะไรครับลูก
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว ไหนหนูจินตนาการว่าอะไรบ้าง อันนี้คืออะไร
จาน
อ๋ออันนี้เป็นจานนะครับ อันนี้นะลูก
จาน
จานพูดดังๆหน่อยลูก
จาน
จานกี่ใบ
สาม
จานมี3ใบ1 2 3แล้วตัวนี้อะไร
ถ้วย
ถ้วยมีกี่ใบ
สอง
ถ้วยมี2ใบนะครับ นี่ แล้วนี่หนูคิดว่าเป็นอะไรลูก
กล่องใส่เช็ดชู่
กล่องใส่กระดาษเช็ดชู่ แล้วตัวนี้ล่ะ
ยาหม่อง
ยามองเอาไว้ทำอะไรครับลูก
ไว้ทา
ไปทา อ๋อ แล้วนี่ล่ะ
น้ำชา
น้ำชา อ๋อ นี่เป็นน้ำชา นี่แหละครับเรา
กระป๋องใส่ช้อน
อ๋อ นี่จินตนาการของเด็กน้อยครับผม นี่ แล้วนี่คืออะไรลูก
เครื่อง
เอาไว้ฟังเพลง
ไว้ฟังเพลง
โอ้โห นี่ล่ะ
พัดลม
แหม ดูครับจินตนาการของลูกสาว อ๋อน่ะ เปิดเพลงฟังซะด้วย แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวคนนี้ทำไมอารมณ์ดีจังเนี่ย
พ่อลองกินดิ
ไหนเต้นเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อย <laughs> เตี๋ยวเส้นเล็ก น้ำตกที่นึงครับ ไหนไหนก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ทำให้ลูกค้ายังก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอ่ะ เรียกพัดลมหมุนแล้วปล่อยมัน มาทำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกให้พ่อกัน
ไม่อันนี้ชงอยู่ชงน้ำอยู่
อ๋อชงน้ำพัดลมกลายเป็นที่ชงน้ำให้แล้ว
อันนี้
แล้วไงต่อลูก
แล้วมีโทรทัศน์ด้วย
โอ้โห นี่ อันนี้คือเครื่องอะไรเครื่องปั่น
เครื่องปั่นน้ำ
อ่ะมาทำก๋วยเตี๋ยวให้พ่อต่อ นี่ อันนั้นคือคนอะไรผสมเครื่องปรุงเหรอลูก นี่ครับ
ใส่ชีสไปหน่อย
นี่
แล้วก็เพิ่มเชอรี่
นี่ยะ
คน
คนนี้เข้ากันด้วย ก๋วยเตี๋ยวนี่ใส่อะไรบ้างลูกเนี่ย
ใส่ เชอรี่แยมด้วย
โอ้ก๋วยเตี๋ยวมีเชอร์รี่มีแยมด้วย <laughs> จินตนาการเด็กสุดยอด
แล้วก็มีเนย
อ๋อ แล้วก็มีเนยด้วยเหรอครับ นี่ เสร็จยังก๋วยเตี๋ยวพ่ออะ
เพิ่มน้ำชาเย็นด้วย
โอ้โห ใส่น้ำชาเย็นผสมเข้าไปด้วย แล้วพ่อไม่ท้องเสียเหรอลูก <laughs>
แต่คนให้มันเข้ากันไง
อ๋อ คนให้มันเข้ากันด้วย
ให้มันเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อ๋อ
ปั่นน้ำ
ปั่นน้ำชาให้พ่อด้วยเหรอ อะไรคือเครื่องปั่นอ๋อปั่นน้ำชาหมุนอย่างนั้นอีกแล้ว
ปลา โอ๊ย
อ่ะลนลนลน
เดี๋ยวใส่ดีก่อน
<laughs> เดี๋ยวเสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วมาไหนพ่อจะชิม ไหน
เอาช้อนนั่นละ
เอาช้อนน่ารักด้วย นี่นะก๋วยเตี๋ยวพ่อโอ้โหนี่ก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กน้ำตกไหนพ่อชิมดิ อร่อย โอ้ฝีมือลูกสาวพ่อนี่อร่อยจังเลย ไหนไหนแม่หญิงชอบกินวุ้นเส้นน้ำตกทำวุ้นเส้นน้ำตกให้แม่หญิงหน่อย เสร็จแล้วเหรอ
ส่วนน้ำก่อน
อ๋อมีน้ำด้วยโอ้โห น้ำตกต้องซดน้ำทีหลังนะครับผมกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วต้องซดน้ำน้ำตกทีหลัง
ล้างช้อน
อร่อยอร่อย
เบอร์เครื่องล้าง
อ๋อมีเครื่องล้างช้อนด้วยโอ้โห นี่เสร็จแล้ว มาทำ ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นให้แม่หญิงหน่อย วุ้นเส้นน้ำตกวุ้นเส้นน้ำตก ใส่อะไรบ้างลูก
ใส่เครื่องปรุงด้วย
นี่ โอ้พัดลมเครื่องนี้มีหลายอย่างนะเนี่ย เป็นเครื่องปั่นก็ได้เป็น ทีวีก็ได้ เป็นที่ผสมเครื่องปรุงก็ได้
นี่ ทีวี
อ๋อ ครับลูกครับลูกโอ้โห คนส่วนผสมเข้าด้วยกันแล้วเหรอลูก จินตนาการเด็กน้อย เพิ่งรู้ว่าเนี่ยเด็กน้อยมีจินตนาการที่ดีด้วย เสร็จยังก๋วยเตี๋ยวแม่หญิงอ่ะ
เสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วเหรอโอ้ส่งไปให้แม่หญิงที่ไต้หวันเร็ว ปิ้วถึงแม่หญิงแล้ว
ไปกินกินหมดแล้วเหรอ
<laughs> อ้าวแม่หญิงกินหมดแล้ว ไหนนะมีเค้กกินต่อแล้วลูก
มีเค้กกินต่อด้วย
อ๋อมีเค้กกินต่อด้วยมา กินแก้เลี่ยนก๋วยเตี๋ยวแล้วลูกเค้กอะ เค้กนี่ต้องใส่อะไรบ้างลูก ฮะ
เนี่ย
ปิดฝาแค่นี้ก็เป็นเค้กแล้วเหรอลูกโอ้ง่ายจังเนาะเค้กเนี่ย เสร็จแล้วเหรอลูก
กำลังจะเสร็จ
กำลังจะเสร็จ ปิดฝาได้เปล่า อ่ะส่งมาให้พ่อเลยไหนเสร็จแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้ เอ้า
หืม
ปิดฝาอย่างไง
ปิดฝาไม่ได้ด้วย นั่นไงปิดได้แล้วมา เค้กพ่อเนี่ยโอ้ดูครับเค้กพ่อนี่รสอะไรเนี่ยสตรอเบอรี่ รสโคโค่
รสช็อกโกแลต
อ๋อรสช็อกโกแลตนี่รู้จักช็อกโกแลตด้วยเด็กน้อย
รสสตรอเบอรี่แม่
อ๋ออันนี้แม่ชอบกินสตรอเบอรี่เหรอลูก อ๋อ นี่ จินตนาการเด็กน้อย
อันนั้นมันคว่ำ
ฮะอย่างไหนอันนี้มันต้องอยู่อย่างนี้เหรออ๋อเค้กนี่มันต้องอยู่อย่างนี้อ๋อโอเคครับลูก
อันนี้มันคว่ำ
นี่
แขนช้อนน่ารัก ไปให้แม่
อ๋อนี่เอาไปให้แม่
แล้วก็ให้พ่อ
อ๋อนี่ของพ่อมานี่ของพ่อมานี่ นี่เดี๋ยวกินเค้กลูกสาวก่อน อร่อยอร่อยอร่อยเค้กลูกสาวพ่ออร่อย เดี๋ยวส่งมาให้แม่หญิงที่ ไต้หวันเนี่ยปิ้วขึ้นเครื่องบินไปแล้วถึงแม่หญิงเลยแม่หญิงกินอิ่มแล้ว ไหนทำเมนูอะไรต่อคะเนี่ย หมดยัง
ขนมหวานบัวลอย
มีขนมหวานบัวลอยด้วยไหนไหนขนมหวานบัวลอยทำให้พ่อสิ ฮะเสร็จแล้ว อุ้ยทำไว้ตั้งนานแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห เป็นขนมหวานบัวลอยไปอีกแล้วครับผมนี่ <laughs> แป้งนุ่มมากเลย ใส่ไข่ด้วยเปล่าเนี่ยขนมบัวลอยเนี่ย โอ้ใส่ไข่ด้วยโอ้ไข่หวานเปล่า
แล้วก็ แม่ มันเป็น ไข่แดงกับแยมสตรอเบอรี่
อ๋อเขา อียะใส่แยมใส่สตรอเบอรี่ด้วยของแม่
อันนี้ ผสมใส่ไข่ขาวกับ แยมช็อกโกแลต
ไอ้ยะโอ้โห หลายอย่างนะเนี่ยของแม่เนี่ยส่งไปที่ไต้หวันนี่ก็ปิ้ว แม่หญิงกินอิ่มแล้วนี่ โอ้โห เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อันล้างช้อน
หมดเมนูยังลูก
หมดแล้ว
หมดแล้วโอ้โหนี่ครับผมจินตนาการของลูกสาว ปกติหนูเล่นกับใครเนี่ย
ไม่ได้เล่นกับใคร
เล่นคนเดียวเลย พ่อกับแม่มาอยู่หนูเล่นกับใคร
นอนเล่น
อ๋อนอนเล่นเลยโอ้ นี่ครับเด็กน้อย
เปิดโทรทัศน์แหละ
ไปแล้วครับผมจบคลิปสั้นๆครับผมเล่นกับลูกครับผม ขายก๋วยเตี๋ยวขายของกันครับ